สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ PSU News ประจำเดือนเมษายน 2567 ครับ ผมเบิร์ต ดร.ปิยมิตร ท้วมศรีครับ
และดิฉันยาย่านิชยาแซ่ตั้งค่ะ
เดือนนี้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับเบิร์ตและน้องยาย่านะครับนี่เป็นครั้งแรกในการอ่านข่าวของน้องยาย่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เบิร์ตซึ่งยาย่าก็เป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ของรายการค่ะ
และเราทั้งสองคนนะครับก็มาจากคณะวิทยาศาสตร์ทั้งคู่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งรายการ PSU News ของเรายังคงมีข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขต ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกเดือนค่ะ
และนอกจากรายการ PSU News แล้วนะครับเรายังมีอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขตให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับโดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ทั้งทาง Facebook และ YouTube PSU Connect ครับ
มาที่ข่าวแรกของเรากันในวันนี้กับข่าวกิจกรรมปาฐกถาพิเศษ โดยผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ ซึ่งเป็นการปาฐกถาส่งท้ายภายใต้กิจกรรม Japan ASEAN Bridges Event Series ที่ทางมอ.เราได้จัดขึ้นค่ะ
ซึ่งการปาฐกถาพิเศษโดยผู้ได้รับรางวัลโนเบลในแต่ละครั้งนะครับได้รับความสนใจจากทั้งนักวิจัยคณาจารย์นักศึกษารวมถึงนักเรียนและผู้แทนจากหน่วยงานในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะพี่เบิร์ตซึ่งครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
งั้นเราไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมนี้กันเลยครับเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาณห้องประชุมทองจันทร์หงส์ระดารมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ International Peace Foundation หรือ IPF และการสนับสนุนของบริษัทมิตซุยฟูโดซังจำกัดโรงแรมดุสิตธานีแอนด์รีสอร์ทธนาคารกสิกรไทยและ BMW เปิดปาฐกถาพิเศษโดยผู้ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาการแพทย์ท่าน Professor Randy W. Schekman ในหัวข้อ The Role of Basic Science in Biotechnology ภายใต้กิจกรรม Japan ASEAN Bridges Event Series ในโอกาสฉลองครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ญี่ปุ่นอาเซียนและในวาระครบรอบ 55 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในปี 2566 ครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวเปิดงาน มิสเตอร์อูเว่ โมโรเวส Founding Chairman of International Peace Foundation กล่าวรายงานและท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์ลีธนาพรคณบดีคณะแพทยศาสตร์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์นักวิจัยบุคลากรนักศึกษาและนักเรียนในพื้นที่เข้าร่วมฟังอย่างคับคั่ง
สำหรับศาสตราจารย์แรนดี้ W. เชคแมน เป็นนักชีวเคมีและนักชีววิทยาด้านเซลล์ชาวอเมริกัน ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปีคริสตศักราช 2013 จากผลงานการค้นพบข้อมูลพื้นฐานทางพันธุกรรมของระบบการขนส่งภายในเซลล์ โดยถุงขนาดเล็กที่เรียกว่า เวสิเคิล ที่มีลักษณะคล้ายฟองอากาศเหล่านี้ จะทำหน้าที่ขนส่งโมเลกุลต่างๆ เช่น เอนไซม์ ฮอร์โมน และสารเคมีในสมอง ไปยังจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้ภายในเซลล์ การขนส่งนี้เป็นกระบวนการที่มีการควบคุมอย่างละเอียด หากระบบขนส่งข้างต้นทำงานผิดปกติ จะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางพันธุกรรมในร่างกายของมนุษย์ค่ะ
สำหรับปีหน้านะครับจะมีกิจกรรมปาฐกถาพิเศษโดยผู้ได้รับรางวัลโนเบลที่มอ.ของเราอีกไหมอันนี้ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ
มาที่ข่าวต่อไปด้วยข่าวที่น่ายินดีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้รับรางวัลสถาบันอุดมศึกษาที่ส่งเสริมการพัฒนาอาจารย์ต้นแบบด้านการสอน ซึ่งได้รับต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ
นอกจากนี้นะครับอาจารย์มอ.ของเรานะครับยังได้รับรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอนประจำปี 2567 ครับโดยอาจารย์ของมอ.นะครับได้รับรางวัลนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 อีกด้วยครับ
เราไปรับชมข่าวสารกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 ณ โรงแรม เอมบาสเดอร์ กรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กวินพัฒน์ สิริการติโสพล ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาหลักสูตร ผู้แทนมหาวิทยาลัย เข้ารับรางวัล สถาบันอุดมศึกษาที่ส่งเสริมการพัฒนาอาจารย์ต้นแบบด้านการสอน ประจำปี 2567 ซึ่งรางวัลดังกล่าว มอ.ได้รับต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 และอาจารย์นราพร ชัยรัตน์ คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง เข้ารับรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอนประจำปี 2567 โดยอาจารย์ของมอ.ได้รับรางวัลนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 จากสมาคมเครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ และองค์กรระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมี ดร.สุทธิพร ตรึกตรอง รักษาการแทนรองอธิการบดีวิทยาเขตตรัง เข้าร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยและอาจารย์นราพรด้วยนะครับ
พี่เบิร์ดคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเราประสบปัญหาจากมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับซึ่ง PM 2.5 ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบทางเดินหายใจครับ
ใช่แล้วค่ะ ล่าสุดนักวิจัยจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมอ ได้ร่วมบินกับ NASA เพื่อสำรวจคุณภาพอากาศในไทยด้วยนะคะ
ซึ่งการสำรวจในครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อลดการเผชิญมลพิษทางอากาศในอนาคตเราไปรับชมรายละเอียดข่าวนี้กันเลยครับเมื่อวันที่ 16-26 มีนาคม 2567 ณ ท่าอากาศยานอู่ตะเภาจังหวัดระยอง สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ร่วมกับ NASA ศึกษาปัญหามลภาวะอากาศในประเทศไทย ภายใต้โครงการ Airborne and Satellite Investigation of Asian Air Quality หรือ Asia AQ เพื่อเก็บตัวอย่างอากาศเหนือน่านฟ้าของประเทศไทย และเพื่อทำความเข้าใจกับต้นตอปัญหาฝุ่น PM 2.5 สู่แนวทางการแก้ไขปัญหาระยะยาวของประเทศไทย และนับว่าเป็นความโชคดีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่อาจารย์จากมอ.ของเราได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ นั่นก็คือดร.โฉมศรีชูช่วยนะครับ อาจารย์ประจำคณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ โดยท่านดร.โฉมศรีชูช่วยนะครับได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว NASA พยายามเข้ามาเก็บตัวอย่างคุณภาพอากาศในประเทศไทย แต่ภารกิจในครั้งนั้นล้มเหลวไป และเนื่องจากอาจารย์โฉมศรีนะครับก็ได้มีการทำวิจัยเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศอยู่แล้ว เลยได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Asia AQ ในครั้งนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับนักวิจัยสามารถเก็บตัวอย่างได้แค่ในระดับ ground level หรือพื้นดิน และระดับชั้นดาวเทียมหรือ satellite เท่านั้นครับ แต่ยังคงขาดองค์ความรู้ในส่วนของชั้นตรงกลาง จึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทาง NASA ได้นำเครื่องบิน DC-8 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินแลบลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาทำการบินเหนือน่านฟ้าของประเทศไทย ตั้งแต่สนามบินอู่ตะเภาไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้องค์ความรู้ที่ขาดอยู่นะครับจะถูกเติมเต็มด้วยข้อมูลจากเครื่องบิน DC-8 ทำให้องค์ความรู้ที่ยังขาดอยู่จะถูกเติมเต็มด้วยข้อมูลจากเครื่องบิน DC-8 ซึ่งจะเป็นข้อมูลในเชิงองค์ประกอบทางเคมีที่มีอยู่หลากหลายชนิด และในส่วนของเครื่องบิน G3 จะทำให้ได้ภาพแผนที่มลพิษทางอากาศที่ครอบคลุมทั่วทั้งกรุงเทพมหานครครับ
ดร.โฉมศรียังกล่าวอีกด้วยค่ะว่า การเข้าร่วมโครงการ Asia AQ ของ NASA ในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และนักวิจัยเอง ได้รับความร่วมมือทั้งระดับชาติและนานาชาติ ได้เจอนักวิจัยเก่งๆ จากทั่วโลกที่มากับ NASA ซึ่งอาจมีความร่วมมือกันอีกในอนาคต รวมถึงความร่วมมือในประเทศไทย ซึ่งในครั้งนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนและพูดคุยถึงงานวิจัยที่จะทำร่วมกันในอนาคตด้วย ดังนั้น มอ.เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปมีบทบาทในการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะด้านมลพิษทางอากาศ ถึงแม้ว่าภาคใต้จะไม่ค่อยเผชิญกับมลพิษทางอากาศเท่ากับภาคเหนือหรือภาคกลาง แต่ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างมากที่ได้เข้าไปร่วมมีบทบาทในครั้งนี้ค่ะ
นับเป็นเกียรติของอาจารย์มอ.ของเรามากๆเลยนะครับยองยายาครับที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับองค์กรระดับโลกอย่าง NASA ครับ
ใช่ค่ะพี่เบิร์ตจากข่าววิจัยเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ เราไปที่ข่าววิจัยจากวิทยาเขตภูเก็ตกันต่อนะคะ
ซึ่งวิทยาเขตภูเก็ตนะครับได้มีการจัดเวทีวิจัยเสวนาครั้งที่ 1 ในหัวข้อการผลิตงานวิจัยกับการแก้ปัญหาของจังหวัดภูเก็ตครับ
ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต จัดเวทีวิจัยเสวนาครั้งที่ 1 ในหัวข้อ การผลิตงานวิจัยกับการแก้ไขปัญหาของจังหวัดภูเก็ต นำโดย รองศาสตราจารย์ ดร.พันธ์ ทองชุมนุม รองอธิการบดีวิทยาเขตภูเก็ต และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชยานนท์ ผู้เจริญ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา คณะการบริการและการท่องเที่ยว ร่วมเป็นผู้นำเสวนาให้ความรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยของบุคลากรสายวิชาการ มอ.ภูเก็ต ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาของจังหวัดภูเก็ต สร้างเครือข่าย ความร่วมมือ ระหว่างนักวิจัย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดภูเก็ต ส่งเสริมและสนับสนุนให้งานวิจัยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดภูเก็ตอย่างเป็นรูปธรรม
ทั้งนี้นะครับเวทีวิจัยเสวนาครั้งที่ 1 ที่มอ.ภูเก็ตยังมุ่งหวังที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตงานวิจัยและขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดภูเก็ตเป็นการจุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักวิจัยภาคเอกชนและภาคประชาชนมุ่งสู่เป้าหมายในการขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อพัฒนาจังหวัดภูเก็ตอย่างยั่งยืนครับ
อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าสงขลานครินทร์ของเราเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย และแต่ละวิทยาเขตก็มีการขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับและล่าสุดนะครับทางวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการลงนามความร่วมมือเครือข่ายสถาบันการศึกษาภูมิภาคภาคใต้ตอนบนเพื่องานวิจัยตามความต้องการของภาคเอกชนเราไปรับชมรายละเอียดข่าวนี้กันเลยครับ เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนำโดยรองศาสตราจารย์สุชาดาทิพย์มนตรีรองอธิการบดีวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่ายสถาบันการศึกษาภูมิภาคภาคใต้ตอนบนและงานวลัยลักษณ์ Investor Day ณ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชภายในงานมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่ายสถาบันการศึกษาภูมิภาคภาคใต้ตอนบนการบริหารจัดการความร่วมมือเพื่อสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาที่ตรงตามความต้องการของภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ศิวริศ พงศกรรังสินรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุรักษ์ถุงทองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเสนอแนวทางขับเคลื่อนเครือข่ายสถาบันการศึกษานอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยอีก 9 แห่งในภาคใต้ตอนบนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
นอกจากนี้ยังมีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างเครือข่ายสถาบันการศึกษาภูมิภาค ภาคใต้ตอนบน เพื่อสร้างความร่วมมือสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาให้ตรงตามความต้องการของภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน กับมหาวิทยาลัยทั้ง 11 แห่งในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ
เราไปต่อกันที่วิทยาเขตปัตตานีกันต่อเลยนะครับน้องยาย่าครับ
ค่ะพี่เบิร์ตซึ่งไม่นานมานี้ทางมอ.วิทยาเขตปัตตานีได้ร่วมออกบูธนิทรรศการและร่วมประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยสร้างเสริมสุขภาพระดับชาติครั้งที่2ค่ะ
ซึ่งการประชุมนี้นะครับเป็นการประชุมเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพในระดับมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเราไปรับชมรายละเอียดข่าวกันได้เลยค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.อุดมผลพืชไพบูลย์รองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและกิจการพิเศษและงานบริการสุขภาพและเสริมสร้างสุขภาวะกองพัฒนานักศึกษาวิทยาเขตปัตตานีเข้าร่วมกิจกรรมออกบูธนิทรรศการ Mindful Wellness Fostering Mental Well-being ในหัวข้อ 360 องศาโมเดลดูแลใจ at PSU ปัตตานีและเข้าร่วมประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยสร้างเสริมสุขภาพระดับชาติครั้งที่ 2 ภายใต้ธีม Building a Culture of Health Promotion Fostering Mental Health Awareness and Support on Campus โดยสำนักงานเลขาธิการเครือข่าย TUN HPN ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยเสริมสร้างสุขภาพ TUN HPN ระหว่างวันที่ 21-22 มีนาคม 2567 ณ โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์กรุงเทพมหานครการประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยสร้างเสริมสุขภาพระดับชาติครั้งที่ 2 จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีให้เครือข่ายมหาวิทยาลัยไทยเพื่อสร้างเสริมสุขภาพรวมถึงมหาวิทยาลัยไทยที่สนใจเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและพัฒนากลไกด้านสุขภาพจิตในเครือข่ายมหาวิทยาลัยไทยอันเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพในมหาวิทยาลัย
การจัดประชุมวิชาการระดับชาติครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาจากเครือข่ายมหาวิทยาลัยไทยที่เป็นแกนนำระดับภูมิภาคเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายด้านการสร้างเสริมสุขภาพผ่านกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันการทำวิจัยร่วมกันตลอดจนการขยายเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศให้มีความเข้มแข็งสามารถนำกรอบแนวทางมหาวิทยาลัยสร้างเสริมสุขภาพไปปฏิบัติได้อย่างทั่วถึงเพื่อมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยส่งเสริมสุขภาพในระดับนานาชาติส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป ปิดท้ายข่าวจากคณะวิทยาศาสตร์ในการเป็นเจ้าภาพจัดค่ายวิทยาศาสตร์สานสัมพันธ์ฉันวมว.ครั้งที่ 16 นะคะ
โดยกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Sustainability Empowerment Sharing Innovation ซึ่งมีนักเรียนจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ โครงการวมว.ศูนย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สานสัมพันธ์ฉันวมว.ครั้งที่ 16 ภายใต้หัวข้อ Sustainability Empowerment Sharing Innovation โดยนายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ธนิตเฉลิมยานนท์รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและการเงินมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศาสตราจารย์ดร.อัญชนาประเทศคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และผู้อำนวยการโครงการวมวมอ.หาดใหญ่ให้การต้อนรับนักเรียนผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนโดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยหรือโครงการวมว.จากทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมที่ห้อง Conference Hall ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ภายในงานยังมีการบรรยายพิเศษเรื่องสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ฉบับนักวิทย์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.วรากร ลิ่มบุตรการแชร์ไอเดียในการสร้างมูลค่าน้ำยางโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เอกวิภูการกรสุรปราณีการสื่อสารวิทยาศาสตร์โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรวิทย์อิทธิโสพลพิสารและหัวข้อนักเรียนวมว.หัวรถจักรขับเคลื่อนประเทศไทยในอนาคตโดยท่านดร.ธงชัยชิวปรีชารวมถึงกิจกรรมนันทนาการกิจกรรมสานสัมพันธ์ตลอดระยะเวลา 4 วัน 3 คืนอีกด้วยครับครับคุณผู้ชมครับช่วงต่อไปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปลองเช็คดวงชะตากันดูครับว่าช่วงนี้ราศีไหนจะเด่นราศีไหนจะปังมีเรื่องไหนกันบ้างไปรับชมกันได้ในช่วง PSU มูเต
มูเตล
ลูไปกันเล
ู ไปกันเลย
ย
สวัสดีค่ะ มาเจอกับแจในช่วง PSU มูเตลู ซึ่งเป็นช่วงของการดูดวงไพ่ยิปซีกับแม่หมอผู้มีประสบการณ์ และในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับแม่หมอซาร่าเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีค่ะน้องแจ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงของเดือนพฤษภาคม 2567 กันนะคะ โดยเราจะมาเช็คดวงกันนะคะว่า ราศีไหนจะสอบติดคณะที่ใช่ ราศีไหนจะมีโชคพารวย และราศีไหนรักเก่าจะ return กันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แม่หมอคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้องๆม.6 เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันนะคะ อยากทราบค่ะว่าน้องๆชาวราศีไหนจะสอบติดคณะที่ใช่กันบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบไพ่ก่อนนะคะ ชาวราศีกันน่าจะสมหวังกับการสอบติดคณะที่ตั้งใจไว้ค่ะแต่ไพ่ออกมาแบบที่ต้องเรียกว่าถึงได้คุณก็ยังมีความลังเลว่าคณะที่ได้มันเหมาะกับตัวเองจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันควรจะได้คณะที่ดีกว่านี้ไหมนะประมาณนี้ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันด้วยนะคะ ที่จะได้คณะที่ตัวเองเลือก ส่วนราศีอื่นก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะแจเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจและมีความพยายามนะคะ เราก็จะได้คณะที่ตัวเองหวังแน่นอนค่ะ แม่หมอคะ นี่ก็สิ้นเดือนแล้ว พรุ่งนี้หลายๆคนก็น่าจะลุ้นรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ อยากให้แม่หมอดูหน่อยค่ะว่า เดือนพฤษภาคมนี้ราศีไหนจะมีโชคพารวยบ้างคะ
ได้ค่ะน้องแจงั้นเรามาดูกันเลยนะคะ ยินดีกับ2ราศีทั้งชาวราศีสิงห์และราศีตุลด้วยนะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีค่ะ มีโชคลาภก้อนใหญ่กันแน่นอน บอกทิกไว้นิดนึงนะคะ ว่าโชคของเราจะมาจากเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ
ชาวราศีสิงห์กับราศีตุลเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่กันได้เลยนะคะ แม่หมอคะมาที่คำถามส่งท้ายเกี่ยวกับความรักนะคะ เดือนนี้มากับคำถามว่าราศีไหนรักเก่าจะรีเทิร์นค่ะ
ค่ะได้ค่ะงั้นเรามาหยิบไพ่กันเลยนะคะ ชาวราศีตุลเตรียมพบกับคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตเราอีกครั้งได้เลยนะคะ น่าจะมาจากการทำงานร่วมกันหรือได้เจอกันเพราะกิจกรรมใหม่ๆค่ะ แต่รอบนี้การกลับมาของเขาจะทำให้เราคิดมากวุ่นวายใจนะคะ
ชาวราศีตุลก็รอลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นจริงตามที่แม่หมอทำนายหรือเปล่า และนี่ก็เป็นการทำนายในภาพรวมของเดือนพฤษภาคม 2567 นี้นะคะ ราศีไหนดวงยังไม่ปังก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ ยิ้มแย้มเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาแน่นอนค่ะ และหากใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอยากจะถามแม่หมอในเรื่องไหนกันบ้างนั้น สามารถส่งข้อความได้ทางเพจ PSU Connect นะคะ โดยเราจะนำมาถามแม่หมอให้ในเดือนต่อไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แจและแม่หมอซาร่าต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายรายการของเราในวันนี้กับช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์กันนะคะ เรามาเริ่มชมกิจกรรมแรกกันได้เลยค่ะ ศูนย์บริการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานคณะวิทยาศาสตร์มอ ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการนำระบบสารสนเทศมาใช้ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องวท2 Smart Classroom อาคารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์ ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โปสเตอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ขอเชิญนักเรียน นักศึกษา คณาจารย์ และผู้สนใจ ร่วมฟังกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงานวิจัย เรื่องภูมิศาสตร์ศตวรรษที่ 21 โดยอาจารย์ดำรงเสียมไหม อาจารย์ประจำหลักสูตรวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภูมิศาสตร์ ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุมมะปราง ชั้น 2 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ
คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอเชิญ คณาจารย์ บุคลากร นักวิจัย และนักศึกษา ส่งบทความเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติ ด้านการบริหารการจัดการครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 โดยจัดในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom และ Onsite ณ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผู้สนใจส่งบทความสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขต ประจำเดือนเมษายน 2567 ครับ
และอย่าพลาดการรับชมรายการ PSU News ภาคภาษาอังกฤษในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เวลาเที่ยงตรงกันด้วยนะคะ
ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดติดตาม Facebook และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ผ่านทางช่องทาง PSU Connect เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
สำหรับเดือนนี้เราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ